สำหรับอาหารคนท้องในช่วงอายุครรภ์สามเดือน หนึ่ง โฟเลตมีความสำคัญตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เดือนแรก เริ่มกินอาหารที่มีโฟเลตสูง ไม่ว่าจะเป็นพวกนม ผักใบเขียว ผลไม้ หรือเนื้อสัตว์ ทั้งกินวิตามินที่คุณหมอให้ คุณแม่คลิกเข้าไปดูเลยครับ ทำคลิปไว้ในช่องนี้แล้ว สอง ช่วงนี้แม่ท้องอาจอยากกินอะไรแปลกๆ หรืออาหารรสจัดจี๊ดจ๊าด คุณแม่ต้องระวังเรื่องความสะอาด เป็นไปได้ควรเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด อาหารหมักดอง หรือว่าอาหารดิบ ปลอดภัยต่อคุณแม่ที่สุดครับ สาม ช่วงที่คุณแม่แพ้ท้องอยู่ ควรเลือกอาหารร้อนๆ เช่นข้าวต้ม ซุป ต้มจืดต่างๆ จะทำให้คุณแม่รู้สึกดีขึ้น และได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสำหรับลูกน้อยด้วยครับ สี่ สำหรับแม่ท้องบางคนที่มีปัญหาเรื่องช่องปาก เพิ่มการกินผลไม้ที่มีวิตามินซีเพิ่มมากขึ้น จะช่วยป้องกันโรคเหงือกบวม โรคเลือดออกตามไรฟัน ยังเพิ่มคอลลาเจน ทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น ลดโอกาสแตกลายของบริเวณหน้าท้องได้อีกด้วยครับ